ไว้ให้เลยพอรีบสิพอรีบไปสิ มาทางนี้รอดไปเลย รอดไปเลย นี่นะรอดทางนี้ไปเลย เร็วๆ มีใครไลฟ์ หนูไลฟ์เดี๋ยวหนูเปลี่ยนไปทางอื่นเดี๋ยวหนูเปลี่ยนไปทางอื่นโอเค วิ่งมานะวิ่งไปเลย
ไม่สบายแล้วค่ะให้พอ
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนไปทางอื่น ดูตากล้องก่อนนะคะนี่ตากล้องอันนี้พอ
พี่หวาน พี่บอลจะบัง
โหพี่เอ๋ต้องอยู่ในมูท่านี้เหรอ อันนี้ตชมมรนะคะ
ไม่
อันนี้ไม่มีบ้าน อันนี้ไม่มีบ้านอยู่
ไม่มีคนขอด้วย
ไม่มีคนเปิดบ้านมาพอ
ไม่
ไม่ใช่อันเนี้ยเปิดบ้านมาก็มีอยู่คนเดียวไม่มีใครครบเหมือนกัน
โหแต่คนต่างคนเดียวนะ
อยู่คนเดียวไงอยู่คนเดียว
ดีอยู่คนเดียวนะทะเลาะใคร ทำไมแล้ว ไปพอ
เร็ว เร็ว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 
เอาเลยพี่
โอ้โห
ถ้านั่นเรียกอ้วนอ่ะ
เดี๋ยวพอพูดแบบตบหน้าหลายคนมากอะบอกเลย
ตบแบบตบแล้วตบกลางสี่แยกด้วยนะ
ตบแบบว่าตบ เหมือนตอนบุพเพตบไปเหมือนกับเราเกตตบคนใช้อะตบเรียงอย่างเงี้ยเลยอะ
เปี้ยเปี้ยเปี้ยเลย เขาบอกว่าอ้วนตายแล้วท่านนั้นอ้วนนี่
พอเมื่อกี้พอเหมือนตบเหมือนกันเราเกตตบแบบปั๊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 บอย่างเงี้ยเลยอะตบหน้า
ตบนวดเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วลากมาตบกลางสี่แยกบอกว่านางอ้วน ถ้าที่บ้านนี่เรียกอ้วนอ่ะอันนี้หลักกิโลแล้ว
ไม่ใช่อะไรหรอก นางเข้าใจผิดมาทั้งชีวิตว่าแบบนี้อ้วน
งั้นเราก็เข้าใจผิดว่าเราผอมใช่ไหม
คือเราเข้าใจถูกว่าเราของเราพอดี
ไปไป ไปไปไป
พี่หุย เข้าไปถ่ายด้วยกันไปสามคน
สามคน ไอ้ทำไอ้นี่เนี่ยสโนว์ยังไม่เคยมีสโนว์เลย ไหม
ไม่มีแอปสนุก
เนี่ยไปหานี่แม่ใครมีวะ
เราไม่ได้ ไอ้นั่นเลยนะ
ไอ้แนท
แนทเหรอ ขอนาง ไอ้แนทกับไอด้วยเหรอไอป่ะ
ไอป่ะ แอปแนทกับไอ
แม่ลองขอดูแล้วกันได้ไม่ได้ ขอเพียงแล้วคือพอเห็นว่านางลุมเยอะมากเลยคือเขาจะขอคลิปมันเกิดที่กันเราขออยู่รอบนอกนอกแล้วกันเนาะเขาจะได้ไม่รู้เนาะว่าตอนชมมารอเนาะ
จ้ะ
คือเชียร์ต้องรีบไปเพราะว่ามากับซันเดี๋ยวซันก็จะกลับแล้วค่ะอุ้ยดูต้นไม้สิสวยทุกคน อ่ะอย่าโวยวายที่เพิ่งไม่ถ่ายเชียร์นะเพราะว่าเขาขอคลิปวันเกิดกันเราไม่อยากจะให้คลิปมันรั่วไหลนะจ๊ะ อยากจะให้แบบทุกคนแบบว่าที่เป็นเจ้าของคลิปดูแล้วแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้นะทุกคน นะทุกคนนะ ก็ดูอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะไปซูมหน้าให้ใกล้ๆเลยเชียร์เนี่ยเดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่งนะ ให้เขาเซอร์ไพรส์ พอๆนั่นแหละโทรศัพท์พอๆนั่นแหละ เซอร์ไพรส์ ดูสบายๆใช่ดูสบายๆกันค่ะ ฮะคุยกับคนในไลฟ์อยู่ ใช่
สวยมากเลยชอบ
อ่ะเอาถอดไปเลยให้
10 บาทไง10 บาทไง
<laughs> แต่ใส่เราก็ไม่ค่อยเข้ากับตัวเองไงรู้สึกไง
มันต้องแต่งตัวแบบว่าใส่กระโปรงอะไรเงี้ย
แต่เราไม่ใส่ไงแม่ได้ไหม ครบไหม ได้ของใครคนเดียวเหรอ
ได้กับกูนี่ไง
ได้อยู่น่ารักออก ของพ่อพอของพ่อพอออก
กูก็ไม่ได้รูปเดียว
ได้ทำไมอ่ะ ป้าเขาจะไปละเชียร์ไปละแล้วเรา
เราควรซื้อกาแฟไหมพี่จุกกลับเลยป่ะ
ไปไหนแล้ววะ ไปหาซันดีกว่าไปไลฟ์ซันดีกว่า ไปไลฟ์ซันดีกว่าเฮ้ย ไลฟ์ซันดีกว่า ซันไลฟ์ซันนะคะ ได้มา จับมาเลยไปเลย พี่ซันรอได้ก็รอไม่ได้ก็ต้องรอได้นะคะทุกคน ไปเชียร์ห้องน้ำอยู่ น่ารัก หล่อไหมล่ะ แฟนต้นหอมนะ เราไลฟ์ดูผู้ชายไปก่อนนะ นี่เขาได้ไปถึงดีนักกูอยู่ท่านี้ก็ได้ กูไม่แพ้หรอกเฮ้ เฮ้ เอาเซ่ ไปเถอะเชียร์เขาจะไปกันแล้วนะไป เดี๋ยว อุ้ยสวยกว่าหนูอีกเหรอ บ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผลไม้ใส่ลุงคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
อะไรอ่ะ
แกเมื่อวานเห็น
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณค่ะเฮงๆ
ค่ะ
ชอบตรงผลไม้ใส่ลุงคืออะไรขอไปดูหน่อย
ค่ะ
เราจะงงเง
ไปค่ะไปค่ะ ดูข้างหลัง
รู้จักแป้งดูผลไม้ใส่ลุง
เนอะเนอะ อุ้ยมะม่วงไม่น้ำปลาหวานด้วยวะเฮ้ย
อ้าว
<coughs>
มันมีแดดหรอ
แดด เดี๋ยวออกเราต้องออกแล้วแหละมันไม่มีที่สำหรับเราละ
มันจะคมสิ
เฮ้ยเพลง เปิดเพลงนี่เปิดเพลงเปิดเพลงเต้นเต้นเต้น เต้น เนี่ยเพลงพี่ปูก็ได้เนี่ยเต้นเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไป
ขายอะไรจะให้ก็ไม่บอกจะได้ขายให้ได้ไง
เข้าไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ต้องบอกว่าพี่ไปจีบใครนะ
ไม่แคร์เว้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวนะรถก็ชนตูดพอดี
อ๋อโหตาย
ระวังนะ วิ่งไม่เหนื่อย
วิ่งไม่เหนื่อยวิ่งเก่งวิ่งงานเก่ง
ปื้มปรีม
วิ่งงานเก่ง
ปลื้มปรีม หิวเก่ง กินเก่ง
แดกเก่ง
อ้วนต่อไม่รอแล้วนะ
แหลกต่อไม่รอแล้วนะ
อ้วนต่อ
แฮชแท็กใหม่หนู
อ้วนต่อไม่รอแล้วนะ
อ้วนต่อไม่รอแล้วนะ
อ้วนไปก่อนนะผอม
ใช่ค่ะจะไปทำงานค่ะ
แท็กใหม่แท็กใหม่ของเรา
ไป ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ นมอร่อยไหมคะ คุณที่ชื่นใจนิดนึงได้ไหมคะคุณนมอร่อยไหมคะนมอร่อยไหมคะนมไม่นมอร่อยไหมอร่อยไหมคะ
อะไรคะ
อ๋อแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะเบอร์เชิญค่ะเชิญขึ้นรถเลยค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
กลับบ้านดีๆนะคะขับรถปลอดภัยค่อยๆขับนะไม่ต้องรีบ
ค่ะ ไม่ยางแตกจะไม่ยางแตกบอกเลย
ไม่ยางแตกต้องไม่ยางแตกนะคะ
ต้องอวยพรอย่างนี้ บ๊ายบาย มือเขาไม่จับนะมั้งไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้รถเราไม่ใช่เหรอ
เออใช่
เชียร์ผิดคันเบ้า
คันไหน
เชียร์ผิดคันเบ้า
ผิดคันเปล่า
รถเรา
คันริมนึงเปล่า
เรา
รถเรา
ไปด้วยกัน
เบ้า
ไม่ต้องขับไม่ต้องขับไม่ต้องขับ คือแค่สีก็ผิดแล้วเองเข้าใจไหม
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
อ้วนเป็นบางเวลา แม่อ้วนเป็นบางเวลาแต่อ้วนและฉลาดทุกพวกเรา
เร็ว
อ้าว
อันนี้
ค่ะว้ายผิดคันเหรอคะคุณ
กลับคันเดียวกันก็ได้
สวยไง
ไปด้วยกัน
ไม่สนน้ำมัน
ค่ะเชิญค่ะเชิญ อะไรอ่ะเออไปบิ้วบนรถเถอะ
สวย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ
เราก็จะไปอ้วนต่อไม่รอแล้วนะ
แหลกต่อไม่รอแล้วนะ
จับได้ปะล่ะ ทำไมขี้หวง อุ้ยแกไม่มีโอกาสเอง โอ้โหสวย
ไม่ต้องกลับบ้านแล้วกูว่าเนี่ยตอนเนี้ย เต้นไปเถอะเนี่ย ยาวไป บ๊ายบาย
กลับดีๆนะ
กลับดีๆบ๊ายบาย
ขอบคุณนะขอบคุณมากพี่ไว้มีโอกาสเจอกันนะคะได้
เอาเชียร์
เสียวแหละ
ไหนจะแบ่งหนมอ่ะ
พี่ต้องไปหา
ไหนแบ่งหนมไม่เห็นแบ่งเลย หรือจะแบ่งขนมไม่เห็นแบ่งเลย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวไปขอพี่เขาใหม่ได้
ตามคัน
เอ็นดูจังเลย ซ้ำ ทำไมมันมืดล่ะทุกคนมันมืดอ่ะได้แค่นี้แหละนะดูไปก่อน บายจ้า ใช่ทุกคนต้องช่วยซื้อนะคะ ช่วยซื้อทุกอย่างทั้งชาเมฆทั้งหวานเม็ดขายหมดบอกเลย
อุดหนุนอุดหนุน
อุดหนุนทุกอย่างนะคะทุกคน เออขึ้นเถอะค่ะคุณไหวละ โอ้ ไปเอานั้นออกไปเอานั้นออกมาไอ้กระเช้าไปเอากระเช้าออกมา ไปเอากระเช้าออกมา
เอาท่านขึ้นฝั่งนี้เหรอคะ
ยังไม่ไหวแล้วอ่ะ
รออยู่
ตามไป อ่ะทำมือเลยเดี๋ยวทำตามต่อ
เอาอย่างนี้
แล้วแต่เลแล้วแต่เลค่ะแล้วแต่เล
เลจัดไปเล
อะไรเลเร็ว ทำอะไรต่อ
ประตูปิดแล้ว
บาย บาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดินกลับดีๆนะนะคะปลอดภัยครับ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อ่า